สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้ครับ Siam Channel นะครับจะพาทุกท่านมาดูเหรียญนะครับที่ เอฟ ซี จากปัตตานีภาคใต้ของเราส่งเข้ามาขายนะครับถือว่านะครับเป็นเหรียญที่หายากและก็มีราคาแพงนะครับในคลิปนี้เราก็ยินดีที่จะประกาศรับซื้อนะครับในราคาที่สูงนะครับสภาพเก่าๆแบบนี้นะครับเราก็รับซื้อในราคาเหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไปนะครับเหรียญเหรียญนี้นะครับส่งมาจาก เอฟ ซี ทางบ้านนะครับขออนุญาตนิดหนึ่งนะฮะแนะนำนะครับ จากคุณพี่เพ็ญศิรินะครับอารามรัตน์นะฮะที่ตำบลสบารักสบารังนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนั่นเองครับส่งเข้ามาเหรียญนี้หาเจอในบ้านนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆนักสะสมครับใครที่มีเหรียญรุ่นนี้นะครับอยู่ในมือนะครับสังเกตดูดีๆครับเหรียญบางเหรียญนั้นรุ่นนี้นะครับมีราคาแพงนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายแล้วก็ชี้จุดสำคัญให้กับเพื่อนๆดูนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีเหรียญนะครับที่เป็นเหมือนของคุณพี่ที่เป็น เอฟ ซี ของเราที่ปัตตานีนั้นยินดีรับซื้อราคาแพงนะครับมาดูข้อมูลของเหรียญนะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับซูมกล้องเข้ามาใกล้ๆเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นจุดข้อสำคัญของเหรียญนี้ทำไมถึงมีราคานะครับใครมีรุ่นนี้กดเก้ารัวๆมาครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าเหรียญนี้ทำไมถึงแพงครับกดเก้ารัวๆมาครับ นะครับโอเคนะครับในส่วนของเหรียญหนึ่งบาทนะครับที่เราได้พบเจอกันเมื่อก่อนนั้นมีจำนวนมากเนื่องจากขบวนการผลิตนั้นไม่น้อยนะครับด้านหน้าของเหรียญเนี่ยนะฮะจะเป็นพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าแบบนี้นะครับฝั่งซ้ายมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชและก็ฝั่งขวาเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าครับด้านหลังเนี่ยเป็นวัดพระแก้วนะครับมีคำว่าประเทศไทยพศที่พูดถึงคือ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ครับด้านล่างบอกราคาก็คือหนึ่งบาทนั่นเองครับเหรียญรุ่นนี้ครับผมต้องบอกเพื่อนๆว่ามีขบวนการผลิตนั้นหลายปีด้วยกันจึงทำให้เหรียญนั้นมีหลายโค้ดครับโค้ดเข้าดูตรงไหนขออนุญาตหยิบเหรียญนะครับ โค้ดให้ดูตรงนี้นะครับโค้ดเล็กๆเนี่ยนะฮะจะมีตัวเลขนะครับบอกนะครับอย่างโค้ดนี้ก็เป็นสองห้านะครับ ในส่วนของเหรียญนี้นะครับปีปีผลิตนั้นคือ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับถึงจะเขียนคำว่า สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปีเดียวกันแต่โค้ดนี้จะแตกต่างกันท่านลองเอากล้องไปส่องดูนะครับท่านจะเห็นว่าตัวเลขที่อยู่ด้านในนกวายุพักเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับหลายปีหลายพศนะครับเดี๋ยวจะบอกขบวนการผลิตนะครับในเรื่องของเหรียญที่เป็นรุ่นนี้นะครับขบวนการผลิตเนี่ยนะฮะเดี๋ยวจะบอกไว้เป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆครับที่เป็นโค้ดนะครับโค้ดไหนผลิตเยอะผลิตน้อยนะครับในส่วนของโค้ดนะฮะที่เป็นเลขสองห้าอยู่บริเวณนี้นั้นขบวนการผลิตนั้นไม่เยอะนะครับถือว่าน้อยสุดก็คือ สี่ล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญครับแต่ถ้าเกิดว่าโค้ดที่อยู่ด้านในนี่นะฮะด้านในเนี่ยนะฮะเป็นเลขสองหกนะครับขบวนการผลิตนั้นอยู่ที่ สามสิบแปดล้านเจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน เหรียญครับ แต่ถ้าเป็นเลขนะฮะสองเจ็ดนะฮะเลขสองเจ็ดนะครับขบวนการผลิตนั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดล้านเก้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน เหรียญครับแล้วก็นะครับอีกโค้ดหนึ่งก็คือสองแปดนะครับที่อยู่บริเวณนี้นะครับโค้ดสองแปดนั้นนะฮะขบวนการผลิตนั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าล้านสี่แสนหกหมื่นห้าพัน เหรียญครับรวมๆกันแล้วเกือบสามร้อยล้านนะฮะแต่ว่าทำไมถึงมีราคาล่ะนะครับให้เพื่อนๆลองสังเกตดูเหรียญที่อยู่ในมือของท่านนะครับถ้าเป็นเหมือนของคุณพี่ที่มาจากปัตตานีนะฮะสภาพนี้ซื้อเลยนะครับในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับถ้าไม่ผ่านงานใช้ไม่ต่ำกว่า สามพัน บาทนะครับมาดูข้อมูลครับสองเหรียญนี้มีความต่างนะครับเพื่อนๆครับสังเกตดูนะครับท่านลองสังเกตดูเหรียญที่อยู่ในมือของท่านก่อนนะครับนี่คือเหรียญที่นะครับว่ากันว่าเป็นเหรียญที่พบเจอได้ง่ายที่สุดครับ ได้ง่ายที่สุดก็คือนะฮะมีเยอะนั่นเองครับในท้องตลาดนะครับถ้าเป็นแบบธรรมดาแบบนี้นะครับขออนุญาตนะฮะด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นั้นนะครับก็ยังมีราคาอยู่ที่ประมาณบาทห้าสิบนะฮะสภาพใหม่ๆแบบนี้ที่เรารับซื้อนะครับแต่ว่าเหรียญนี้นั้นมีความต่างนะครับเพื่อนๆครับลองสังเกตดูเหรียญที่อยู่ในมือของท่านนะครับถ้าเป็นเหมือนของ เอฟ ซี ที่จากปัตตานีนะฮะจากคุณพี่ที่ปัตตานีแบบนี้นะครับผมจะรับซื้อในราคา หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะสภาพเก่าๆใหม่ๆแบบนี้เอาไปเลย สามพัน ครับมาดูข้อมูลครับสังเกตดูนะครับท่านลองพลิกเหรียญของท่านดูนะครับดูช้าๆฟังคำบรรยายนะครับจะมีความต่างนะครับถือว่าโชคดีนะครับใครมีแบบนี้เนี่ยโหนะฮะถ้าสมมติว่ามีสัก ยี่สิบสามสิบ เหรียญนี่ก็น่าจะเห็นเงินแสนได้เลยนะครับมาดูข้อมูลของเหรียญนี้ทำไมถึงมีราคาครับ เพียงแค่เพื่อนๆพลิกเหรียญกลับมานะครับ นี่ฮะพลิกเหรียญกลับมานะครับท่านเห็นความต่างอะไรไหมครับสองเหรียญนี้เพื่อนเพื่อนเห็นอะไรไหมครับเห็นความต่างไหมครับระหว่างเหรียญฝั่งซ้ายมือนะครับที่ราคาถูก กับเหรียญที่มาจากปัตตานีนะครับ นะฮะมาจากตำบลสบารังนะฮะสบารังนะฮะอำเภอเมืองนะฮะจังหวัดปัตตานีนะครับขออภัยนะครับเป็นตำบลสบารังนะครับนี่ฮะ ในเรื่องของเหรียญเนี่ยจะมีความต่างนะครับเพื่อนๆครับท่านลองสังเกตดูสิครับ ท่านเห็นอะไรไหมครับคือนะครับจุดที่หนึ่งที่ท่านควรสังเกตนะครับให้สังเกตตามนะครับ ถ้าเกิดว่าเหรียญของท่านเนี่ยเป็นพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นลักษณะแบบนี้ ท่านลองสังเกตสิครับจะเป็นเล็กๆเรียวๆนะฮะเดี๋ยวซูมใกล้ๆนะครับเพื่อนๆครับจะได้จะได้เข้าใจว่าเหรียญแบบไหนมีราคาแพงนะครับดูนะครับ นี่ฮะด้านหน้าของเหรียญเนี่ยนะฮะ จะเป็นรูปเล็กเรียวๆฮะเห็นไหมฮะ อ่าเนี่ยจะเป็นแบบนี้เล็กเรียวๆแล้วก็ขออนุญาตใช้ศัพท์ภาษาเหรียญนะฮะตรงจมูกนี่นะฮะจะเป็นคมๆเล็กๆนะฮะเห็นไหมครับนี่ฮะเหรียญฝั่งซ้ายนี่จะใหญ่กว่าเห็นไหมฮะเหมือนลูกชมพู่นะครับแต่เหรียญนี้นั้นจะคมมากเห็นไหมครับแล้วก็บริเวณคางเนี่ยนะฮะคางของเหรียญนะครับขออนุญาตใช้ศัพท์ภาษาเหรียญนะฮะ อาจจะยาวกว่าเห็นไหมครับจะเป็นแหลมๆแต่เหรียญนี้นะครับจะเป็นกลมๆเห็นไหมครับเห็นไหมครับความต่างของเหรียญนะครับแล้วก็นะฮะสังเกตดูบริเวณเนี่ยนะฮะที่เป็น พระเกศาเนี่ยนะฮะตรงนี้จะเป็นลุ่งๆนะเห็นไหมฮะเหรียญที่มาจากปัตตานีจะเป็นลุ่งๆนะฮะ แต่ว่าเหรียญนี้จะไม่มีเห็นไหมครับพระเกศาจะแบบเรียบๆนิดหนึ่งแต่ตรงนี้จะเป็นลุ่งๆขึ้นมาให้ท่านสังเกตดูนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะฮะ ท่านบริเวณเนี่ยฮะบริเวณเนี่ยฮะ ที่เป็นคลุยของพระองค์ท่านเนี่ยนะฮะ กับพระเกศาจะมีระยะห่าง แต่ตรงนี้จะติดเห็นไหมฮะเหรียญนี้จะติดเห็นไหมครับเหรียญที่ที่ราคาถูกจะติดราคาแพงที่หายากจะห่าง แล้วนะครับสังเกตดูนะครับดวงพระเนตรของพระองค์ท่านเนี่ยฝั่งขวามือเนี่ยจะมองไม่เห็น นะฮะจะไม่เห็นดวงพระเนตรนะครับแต่เหรียญนี้จะเห็นเห็นไหมฮะ เหรียญนี้จะหายากนะฮะมีราคานะครับและอีกจุดหนึ่งนะฮะท่านลองสังเกตดูนะครับคำว่าภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยดอเด็กเนี่ยจะต่างกันนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยนะฮะเหรียญที่พบเจอได้ง่ายเนี่ยดอเด็กจะเป็นแบบนี้แต่ที่มาจากปัตตานีที่มีราคาแพงเนี่ย หัวจะสั้นๆโค้งๆเห็นไหมครับจะมีความต่างอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่ว่าท่านต้องต้องสังเกตนะครับถ้าถ้าใครไม่สังเกตจริงๆก็จะคิดว่าเป็นเหรียญที่ไม่มีราคานะครับเนี่ยฮะดอเด็กจะเป็นแบบนี้นะครับสังเกตดูนะครับเห็นไหมครับจะมีความต่างกันนะครับพลิกดูนะครับแล้วโค้ดเนี่ยจะเป็นโค้ดสองห้าขออนุญาตนะครับ โค้ดด้านหลังเนี่ย นี่ฮะ จะเป็นสองห้าเห็นได้ชัดเลยเห็นไหมครับเป็นปีสองห้านะครับปีสองห้านั้นผลิตมาที่นะครับสี่ล้านหนึ่งแสนห้าพันเหรียญแต่เหรียญลักษณะแบบนี้ไม่ทราบจำนวนว่าผลิตออกมาเท่าไหร่ครับ อยู่ในหนึ่งล้านอ่าขอไปครับอยู่ในสี่ล้านหนึ่งแสนห้าพันเหรียญเนี่ยแต่เหรียญที่เป็นแบบนี้ไม่ทราบว่ามีจำนวนผลิตเท่าไหร่ครับเพราะเราหาข้อมูลไม่เจอนะครับแต่เหรียญนี้มีราคาแพงครับทุกท่านครับเหรียญนี้มีราคาแพงนะครับฝั่งขวามือนะครับใครพบเจอแบบนี้นะครับส่งมาประเมินราคาได้เลยถ้าผ่านงานใช้แบบนี้ นะครับแบบนี้นะฮะไม่เละนะฮะ เอาไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเหรียญครับ แต่ถ้าไม่ผ่านงานใช้เอาไปขั้นต่ำ สามพัน บาทต่อเหรียญครับฝั่งขวานะครับฝั่งซ้ายนั้นยืนยันว่ายังไม่รับซื้อนะครับเหรียญสองเหรียญนะครับแต่ถ้าเป็นฝั่งขวานั้นเหรียญเดียวก็ประเมินราคาทันทีครับใครเข้าใจแล้วว่าเราซื้อเหรียญลักษณะแบบไหนนะครับเป็นบล็อกอะไรกดเก้าบอกเราหน่อยครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่ท่านตั้งใจฟังและก็ดูคลิปของเราจนจบแล้วท่านจะขายได้นะครับขออนุญาตบอกช่องทางติดต่อครับใครพบเจอนะครับนี่คือ ไอ ดี ของ Siam Channel นะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้นสาม ไลน์ ไอ ดี นะครับด้านบนนั้นสยาม เอฟ ซี พูดคุยสดตอบสดกับ Siam Channel ได้นะครับ ไลน์แอดด้านล่างอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับเป็น ไลน์ตอบกลับอัตโนมัตินะครับเกิดของท่านตรงสเปคที่เราต้องการเรารับซื้ออย่างแน่นอนครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนกลับมาพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ